สวัสดีครับสำหรับคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้นะครับคุณจะมาเจอเมื่อไหร่ตอนไหนเวลาไหนเดือนไหนก็ตามนะครับสิ่งที่ Guidance พยายามอยากจะบอกคุณหรือจักรวาลพยายามจะบอกคุณอาจจะเกี่ยวกับการตัดสินใจก็ได้นะครับที่คุณมาเจอ Career Angels Three of Coins Ten of Swords แล้วก็มี Red Tourmaline เป็น Passion นะครับ I am the embodiment of passion หลายๆคน ตอนนี้นะครับน่าจะอยู่ในจุดที่มีการตัดสินใจมีการต้องเลือกเส้นทางมันอาจจะเป็นในลักษณะของการตัดสินใจใหญ่ๆในเรื่องการงานก็ได้ในเรื่องการใช้ชีวิตก็ได้คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่มันหนักหนาสาหัสในเรื่องการทำงานแล้วแบบ งานหนักเกินไปนะครับแล้วได้ผลตอบแทนที่ไม่เท่าที่การทำงานของคุณควรจะได้นะครับหรือหลายๆคนรู้สึกว่า ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ใช่จริงๆ Three of Coins นะครับ กับ Ten of Swords มาเนี่ยมันจะทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างกับชีวิตของคุณมากขึ้นหรือคุณอาจจะตระหนักรู้ ในการทำงานหรือในชีวิตอะไรต่างๆของคุณมันทำให้คุณได้เห็นหรือตื่นรู้ในมุมมองที่ ไกลกว่านั้นที่ใหญ่กว่านั้นนะครับแต่การที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือเลือกเส้นทางชีวิตของตัวคุณนะครับ คุณต้องบอกตัวเองว่าการที่คุณตัดสินใจลาออกจากที่ใดที่หนึ่งหรือออกจาก move on จากที่ใดที่หนึ่งเนี่ย สิ่งที่คุณจะทำต่อไปสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำต่อไปนั้นอ่ะมันตอบสนอง passion ของตัวเองมากแค่ไหนนะครับคุณทำงานเพื่ออะไรคุณใช้ชีวิตเพื่ออะไรนะครับคุณมี passion ไหมคุณมีแรงจูงใจไหมในการทำงานของคุณ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าถ้าคุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือลาออกครับขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณขอให้เชื่อ ในสิ่งที่คุณทำคุณทำเพื่อความรักมันจะเหนื่อยแค่ไหนแต่ถ้าคุณทำสิ่งนั้นด้วยความรักสิ่งนั้นด้วยหัวจิตหัวใจด้วยจิตวิญญาณจริงๆของคุณอ่ะถึงจะเหนื่อยแทบตายแค่ไหนคุณก็ทนได้คุณก็อยู่ได้นะครับมันอาจจะเป็นในลักษณะของอาจจะมีการตัดสินใจหรือถ้าคุณอยากจะ เลือกเส้นทางชีวิตของคุณนะครับมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดี Ten of Swords นั่นคือจังหวะที่เหมือนได้เห็นความกระจ่างในชีวิตของตัวเองมากขึ้นก็ได้หรือเห็นเส้นทางของตัวเองมากขึ้นก็ได้นะครับจงมี passion จงมีแรงจูงใจจงมีเป้าหมายเขียนแผนเขียนเป้าหมายของคุณแล้วลงมือทำลุยให้เต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณคือคนขีดเขียนกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวคุณเองจะไปในทิศทางไหนซ้ายขวาคุณกำหนดเองได้หมดไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่ใครไม่ใช่ครอบครัวคุณไม่ใช่เจ้านายคุณแต่คุณเลือกได้คุณจะมีความสุขในรูปแบบของชีวิตแบบไหนมีความสุขในรูปแบบของงานแบบไหนของคุณนะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะครับขอให้มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตจงเรียกแรงบันดาลใจของตัวเองกลับคืนมาจงเรียกความกระตือรือร้นของตัวเองกลับคืนมาหรืออาจจะรีแลกซ์พักผ่อนก็ได้นะครับ